Smart Bomb คำคำนี้อาจฟังคุ้นหูใครหลายๆคน มันคือคำจำกัดความของระเบิดที่มีเทคโนโลยีนำวิถีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะระเบิดที่ผลิตมาจากสหรัฐอเมริกา และใช้กันอย่างแพร่หลายในกลุ่มประเทศพันธมิตรของสหรัฐ ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ระเบิดเหล่านี้จะเข้าหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยอาจมีความคลาดเคลื่อนในระดับไม่กี่เมตร ไปจนถึงเซนติเมตรได้เลย ระเบิดนำวิถีจำพวกนี้สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทที่ชัดเจนได้แก่ ระเบิดที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือ laser-guided bomb และอีกประเภทหนึ่งที่พึ่งพาการนำทางจากระบบ GPS ในการเข้าหาเป้าหมายที่เรียกว่า JDAM ใน episode ที่ 3 ของ Military Tip by LT เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับระเบิด laser-guided bomb และระเบิด JDAM ทั้งข้อดีและข้อจำกัดของอาวุธ 2 แบบนี้จะถูกนำเสนอให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันครับตั้งแต่เครื่องบินถูกนำมาเป็นอาวุธสงคราม ระเบิดก็กลายเป็นอาวุธหลักที่ใช้ในการทำลายหรือโจมตีเป้าหมายที่อยู่บนพื้นดิน ตั้งแต่อดีตมาจนถึงทุกวันนี้ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอาวุธชนิดนี้ยังคงมีความสำคัญกับการรบ ถึงแม้จะมีการพัฒนาทั้งขีปนาวุธหรือจรวด cruise missile ที่ยิงได้ไกลกว่า ซึ่งเหตุผลหลักๆที่ระเบิดยังคงเป็นที่ต้องการในการนำมาใช้ คือการมีอำนาจทำลายที่สูงกว่า missile นั่นเองแนวความคิดในการที่จะทำให้ระเบิดที่ถูกปล่อยจากเครื่องบินมีระบบนำวิถี ถูกคิดค้นมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ 1960 ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ได้ถูกพัฒนาขึ้นและนำมาใช้กับกองทัพอากาศสหรัฐจนเกิดเป็นระเบิดแบบโบลต์117 ที่ต้องใช้การส่องเลเซอร์ไปที่เป้าหมายตลอดเวลาที่ระเบิดกำลังมุ่งเข้าหาเป้าหมายนั้นๆการพัฒนาดำเนินมาเรื่อยจนถึงซีรีส์ระเบิดที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันที่รู้จักกันในชื่อ Paveway ที่เป็นซีรีส์ของระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หลากหลายขนาด เช่น gbu-12 Paveway 2 ขนาด 500 ปอนด์ หรือ gbu-24 Paveway 3 ขนาด 2,000 ปอนด์ ระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์นี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Semi-Active Laser Homing การทำงานจะเริ่มด้วยการส่องลำแสงเลเซอร์ไปยังเป้าหมายนั้นๆ เมื่อแสงตกกระทบจะสะท้อนกลับมายัง seeker ที่ส่วนหัวของระเบิด ระบบ guidance นี้เองจะบังคับชุดควบคุมปีกในการเคลื่อนที่ของระเบิดไปจนกว่าระเบิดจะกระทบกับเป้าหมาย จากขั้นตอนที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าการที่ระบบนี้ทำงานได้สมบูรณ์จะต้องมีผู้ที่ทำการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ขณะที่ทำการใช้อาวุธทุกครั้ง ไม่ว่าการชี้เป้าหมายนั้นจะมาจากเครื่องบินรบด้วยกันเอง โดยใช้อุปกรณ์จำพวก Targeting Pod หรือเป็นการชี้เป้าหมายจากกองกำลังภาคพื้นดิน แต่ทว่าการที่ชี้เป้าหมายอยู่ตลอดเวลาจะทำให้ระบบนำวิถีแบบนี้สามารถใช้ได้กับเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ เช่น ยานพาหนะต่างๆ ข้อจำกัดที่ชัดเจนที่สุดของการใช้ระเบิด laser guided bomb คือสภาพอากาศ เนื่องจากแสงเลเซอร์ที่ใช้ก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในย่านอินฟราเรดที่ไม่สามารถทะลุผ่านชั้นเมฆหรือหมอกหนา ส่งผลให้ในพื้นที่ที่มีสภาพภูมิอากาศเป็นเมฆฝนหรือมีความชื้นสูง อาจใช้งานระเบิดประเภทนี้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เนื่องจากเครื่องบินที่ชี้เป้าอาจต้องบินต่ำกว่าชั้นเมฆและเข้าไปอยู่ในระยะยิงของอาวุธต่อสู้อากาศยานของข้าศึก มาดูระเบิดอีกประเภทหนึ่งกันบ้าง ที่มีชื่อว่า JDAM ชื่อนี้ย่อมาจาก Joint Direct Attack Munition จริงๆ แล้ว JDAM เป็นเพียงชุดคิดสำหรับการนำวิถี เพื่อนำมาติดตั้งกับระเบิดที่ไม่นำวิถีแบบดั้งเดิมในตระกูล Mark 80 Series เช่น Mark 82 หรือ Mark 84 การนำวิถีของระบบนี้จะใช้ระบบ INS ภายในร่วมกับ GPS ในการนำทางให้ระเบิดเดินทางเข้าสู่เป้าหมาย ข้อดีประการแรกของการใช้ระบบ GPS หรือ INS ในการนำวิถี คืออาวุธชนิดนี้จะเป็นแบบ Fire and Forget อย่างชัดเจน เครื่องบินที่ทิ้งระเบิดไปแล้ว สามารถบินออกจากแนวปะทะได้ทันที ทำให้ลดความเสี่ยงที่จะถูกยิงตก และหากโปรแกรมให้ระเบิดแต่ละลูกจำค่าพิกัดของเป้าหมายที่แตกต่างกัน แต่อยู่ในกลุ่มใกล้กันไว้ก่อนหน้าการทำภารกิจ จะทำให้เพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ความแม่นยำของระบบอาวุธ JDAM ขึ้นอยู่กับกระบวนการเป้าหมายที่ทำให้ได้มาถึงค่าพิกัดที่ต้องมีความเที่ยงตรงสูง ซึ่งขั้นตอนนี้จำเป็นที่หน่วยข่าวกรองจะต้องมีกระบวนการงานข่าวกรองทางภูมิสารสนเทศ หรือ Geospatial Intelligence ทำการพิสูจน์ทราบและวัดค่าพิกัดให้มีความแม่นยำสูงที่สุดด้วยเครื่องมือหรือกระบวนการใดๆก็ตาม หากค่าพิกัดในการระบุเป้าหมายไม่เที่ยงตรงแล้ว ระเบิดที่ลงอาจพลาดเป้าหมายหลายสิบถึงหลักร้อยเมตรได้ สรุปจุดเด่นและข้อจำกัดของอาวุธทั้งสองประเภทนี้ จะเห็นได้ว่า JDAM และ Laser Guided Bomb ล้วนเป็นอาวุธประเภท Precision Guided Munition ที่ให้ความแม่นยำในการเข้าหาเป้าหมาย แต่อาวุธทั้งสองก็มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไป ประการแรกระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์นั้นเหมาะกับนำมาทำลายเป้าหมายที่มีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา เช่น ยานพาหนะ เนื่องจากตัวระเบิดจะตามการชี้เป้าหมายด้วยเลเซอร์ไปยังจุดที่เคลื่อนที่ได้ ส่วนระเบิด JDAM จะวิ่งเข้าหาพื้นที่เป้าหมายตามพิกัดภูมิศาสตร์ที่ได้รับ แต่ทว่าจากการโจมตีเป้าหมายที่ตายตัว เช่น อาคาร สิ่งปลูกสร้าง หรือสนามบิน การใช้อาวุธแบบ laser-guided bomb จะทำให้การโจมตีทำได้เพียงครั้งละ1เป้าหมายต่อผู้ชี้เป้า1ตำแหน่งเท่านั้น แตกต่างจาก JDAM ที่สามารถโจมตีทุกเป้าหมายที่สามารถโหลดระเบิดขึ้นไปได้บนเครื่องบินในครั้งเดียวต่อกลุ่มเป้าหมายที่ห่างกันไม่มาก ประการต่อมาข้อจำกัดของสภาพอากาศส่งผลโดยตรงกับการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ ซึ่งทำให้การชี้เป้าไม่เป็นผล หรือผู้ชี้เป้าอาจต้องลงมาอยู่ใกล้เป้าหมายมากๆ จนเป็นอันตรายจากอาวุธต่อสู้อากาศยานของฝ่ายตรงข้าม ในทางกลับกันระเบิด JDAM สามารถทิ้งได้จากเพดานบินที่สูงมาก เช่นมากกว่า 40,000 ฟุต ด้วยจุดเด่นของการปล่อยอาวุธ JDAM ที่เพดานบินสูงทำให้ระเบิดสามารถเดินทางไปได้ไกลขึ้น ในระเบิด JDAM บางรุ่นที่มีการเพิ่มชุดปีกสำหรับล่อน อาจเพิ่มระยะปล่อยของอาวุธได้ไกลถึง 60 ไมล์ทะเล เช่น JDAM ER ในแง่ของความซับซ้อนในการใช้งาน Laser Guided Bomb อาจต้องมีขั้นตอนในการใช้งานที่ซับซ้อนตั้งแต่กระบวนการค้นหาเป้าหมาย การพิสูจน์ทราบเป้าหมาย การติดตามเป้าหมาย และการชี้เป้า ที่อาจมีผู้ร่วมในกระบวนการหลายส่วน หรือแม้กระทั่งส่วนเดียวจากเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ ผู้ใช้งานอาจต้องมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญสูง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ระเบิด JDAM อาจไม่ต้องการกระบวนการใช้อาวุธที่ซับซ้อน แต่กระบวนการในการค้นหาพิสูจน์ทราบค่าพิกัดเป้าหมายจำเป็นต้องมีหน่วยข่าวกรอง หรือกระบวนการ Intelligence Surveillance and Reconnaissance หรือ ISR ที่แข็งแรงในการสนับสนุนข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำ อาวุธทั้งสองแบบต่างมีจุดเด่น และข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป การที่จะใช้ประโยชน์จากอาวุธทั้งสองแบบให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นจำเป็นจะต้องมีกระบวนการวางแผนที่ละเอียดรอบคอบและชาญฉลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการพิจารณาเป้าหมาย ที่ต้องวิเคราะห์ขีดความสามารถและการป้องกันตัวเองของข้าศึก เพื่อนำมาพิจารณาเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับเป้าหมาย ที่จะส่งผลให้ใช้ทรัพยากรที่มีได้อย่างคุ้มค่า ลดอัตราการสูญเสียกำลังพลของฝ่ายเรา และหลีกเลี่ยงการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนจาก collateral damage ให้ได้มากที่สุด